อากาศก็ร้อน ต้องระมัดระวัง เรื่องอาหาร ถ้าไป รับอาหาร เผ็ดจัดร้อนจัด อย่างนี้ก็จะทำให้ท้องเสีย อันนี้มันก็เป็น กายภาพบำบัดอันหนึ่ง ที่ผู้ปฏิบัติธรรม จะต้องรักษาสุขภาพ อนามัยของตน ไว้เพื่อจะได้ปฏิบัติธรรม ให้ เต็มที่ การปฏิบัติธรรมนี่ มันก็เกี่ยวเนื่องกับ สุขภาพทางร่างกายเหมือนกัน ถ้าสุขภาพทางร่างกาย ไม่ดีไม่แข็งแรงแล้ว การปฏิบัติธรรมก็อ่อนแอไป เพราะฉะนั้นมันต้องพยายาม เว้นเสียแต่ว่าผู้ที่มี โรคภัยประจำตัว <coughs> อันนั้นแท้มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะว่าโรคอันนี้มัน กรรมมันตกแต่งมา <coughs> กรรมเป็นเครื่องตกแต่ง เมื่อกรรมมัน ตกแต่งมาแล้วเราจะไปดัดแปลงให้มันดี เป็นปกติมันไม่ได้ อันนี้มันก็เป็นอุทาหรณ์อันหนึ่ง สอนใจ คนเรา ให้รู้สึกสำนึกตัวว่า กรรมใดที่ตนทำมาแล้ว มันจะแก้คืนไม่ได้ มันต้องให้ผลไปตามเวลาของมัน ทางที่ดีแล้ว สำหรับปัจจุบันนี้ เราไม่ทำกรรมชั่วต่อไป อธิษฐานใจ ละเว้นกรรมชั่ว นั้นๆเสีย ทีนี้ถ้าหากว่ามันจะต้องเกิดอีกต่อไป มันก็คงเกิดดี ได้อัตภาพร่างกายที่ดี <coughs> ยังปรากฏในตำรา พระสาวกบางองค์ ก็ได้รับเอตทัคคะคือได้รับยกย่องจากศาสดา ว่าเป็นผู้เลิศทางที่มีโรคน้อย ได้แก่พระภากุระ พระภากุระนั้น เป็น ลูกสองตระกูล ท่านเกิดมา ในตระกูลเศรษฐี วันหนึ่ง แม่เลี้ยง พาลงไปสู่แม่น้ำ ไปอาบน้ำกัน บัดนี้ก็ เอาเด็กนั่น วางไว้ริมน้ำ ตัวเองก็ลงอาบน้ำ เลยไป พอดี เวลา น้ำมันเป็นคลื่น ซัดขึ้นมา ก็บังเอิญมีปลาตัวหนึ่ง แหวกว่ายมาที่นั่น ไปเห็นเด็ก อยู่ริมน้ำนั่นเข้าใจว่าเป็น อาหารเป็นก้อนเนื้อ ก็เลย อ้าปากงับเอา เด็กนั้นเข้าไปในท้อง โดยที่ไม่ได้เคี้ยว อะไรเลยกลืนเข้าไปเฉยๆเด็กก็ไปอยู่ในท้อง ของปลาตัวนั้น ด้วยอำนาจบุญกุศลที่ท่านทำมาแต่ก่อนนั้นรักษาไว้ ก็ไม่ตาย มีคนไปตกอวนแล้วก็ไปติดอวนเขาเข้า แล้ว ก็พากัน หามปลาตัวนั้นไปเที่ยวประกาศขาย เศรษฐีบ้านหนึ่งก็ซื้อเอา พอซื้อแล้วก็ไปชำแหละเข้าไป ไปเห็นเด็กอยู่ในท้องปลายังไม่ตาย ก็เกิดรัก เหมือนลูกในไส้ตัวเองก็เอาไปเลี้ยงไว้ บัดนี้ฝ่าย บิดามารดาเดิมนี่ ได้ ให้คนไปเที่ยวเสาะ แสวงหาหรือว่า บุตรของตนนี่ จะตายหรือยัง ก็ยังไม่ทราบ ต่อมาภายหลังได้ทราบว่า มี เศรษฐีบ้านนั้นเอาไปเลี้ยงไว้ ก็จึงติดตามไปเจรจาขอคืน แต่เศรษฐีนั้นไม่ยอมให้คืน เพราะว่าเขาได้ซื้อเอาปลานั้นมา แล้วเด็กอยู่ในท้องปลามันก็ต้องเป็นสิทธิ์ของเขา เมื่อนี้ก็เป็นความกัน สมัยนั้นก็มันราชาธิปไตย นำเด็กนั้นไปทูลพระเจ้าพิมพิสาร ขอให้พระองค์ ได้วินิจฉัย ตัดสินว่าควรจะเป็นลูกของใคร พระเจ้าพิมพิสารจึงได้ตัดสินให้เป็นลูกสองตระกูล เอา7 วันให้ตระกูลนี้เอาไปเลี้ยง7 วันนั้นต่อไปก็ให้ตระกูลนั้นเอาไปเลี้ยง ผัดเปลี่ยนกันเลี้ยงกันไปเลี้ยงกันมาจนว่ากุมารนั้นเจริญวัยใหญ่โต แล้วก็ พอเจริญวัยใหญ่โตมา ก็ได้ลามารดาบิดาออกบวช เมื่อบวชไปแล้วไปบำเพ็ญสมณธรรมอยู่สุขภาพก็ดี ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ในตำราท่านกล่าวไว้ว่า เพียงสมอลูกเดียวก็ไม่ได้ฉันเลย ความเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรต่ออะไรไม่มี ไม่ได้ฉันหยุกฉันยาอะไรเลย ดังนั้นพระศาสดาจึงได้ทรง ยกย่องว่าเป็นเลิศ แห่งสาวกของพระองค์ ว่าเป็นผู้มีโรคน้อย แล้วในตำราท่านกล่าวว่า เมื่อท่าน มี อายุ อยู่มาได้120 ปี ท่านก็ นั่งนิพพานในท่ามกลางสงฆ์เลย ท่านไม่ได้นอน ท่านนั่งนิพพานไปเลย อันนี้นับว่าเป็นคติอันดีอย่างหนึ่ง ที่ เมื่อผู้ ได้ยินได้ฟังแล้ว ก็จะต้องพยายาม สำรวมกายวาจาของตนให้ดี อย่าไปชอบเบียดเบียนผู้อื่นและสัตว์อื่น ให้เป็นทุกข์ เจ็บปวด ทนทุกข์ทรมาน จะตายก็ไม่ตาย จะหายก็ไม่หาย ไปทำให้เขาได้รับทุกข์ทนทรมาน เช่นนั้นแล้ว กรรมนั้นนะมันก็ตามสนองเอา เกิดไปชาติต่อไป ก็มีแต่โรคภัยเบียดเบียนรักษาอย่างไรก็ไม่หาย เพราะว่าโทษที่ตนได้เบียดเบียน บุคคลอื่นและสัตว์อื่นมาแต่ชาติก่อนหนหลังนี่ บุคคลผู้เจ็บไข้ได้ป่วยไปแล้ว หมอรักษาเยียวยาไม่หายนี่ ล้วนแต่เป็นผลแห่งกรรมเวร ที่ตนได้ทำมาแต่ก่อนทั้งนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นจึงไม่ควร น้อยใจ จึงไม่ควรเสียใจ ให้ตัวเอง เพราะว่าตนได้พลั้งเผลอได้ทำกรรมชั่วมาแล้ว มันก็ เป็นหน้าที่ของผู้นั้น ที่จะต้องสังวรระวัง ต่อไปเมื่อหมดกรรม เก่าอันนี้ลงไปแล้ว ไม่ได้สร้างกรรมใหม่ สืบต่ออีกอย่างนี้มันก็เป็นอันว่า กรรมเวรนั้นก็หมดไป ก็มีสุขภาพอนามัยดี อย่างนี้ก็ได้บำเพ็ญ บุญกุศล คุณงามความดีได้ อย่างเต็มที่ ถึงแม้ว่า บุญกุศลจะตกแต่งให้ ไม่มีโรคภัยเบียดเบียน แต่ถ้าหากว่าผู้ใดประมาท ไม่ได้ใช้ ร่างกายสังขารอันบุญตกแต่งให้นี้ บำเพ็ญบุญกุศลทำความดี สืบต่อแล้ว ผู้นั้นก็ชื่อว่าเป็นผู้ พลาดจากโอกาสอันงาม เป็นผู้ที่ไม่มีโชคไม่มีลาภ ถึงอย่างไรร่างกายอันนี้บุญจะตกแต่งให้ มันก็ตกแต่งให้ไปเท่าที่กำลังบุญมี อยู่เท่านั้น เมื่อบุญนั้นหมด อายุลงเมื่อใด ร่างกายอันนี้มันก็ตั้งอยู่ไม่ได้ ผู้ใดมาพิจารณาเห็นอย่างนี้แล้ว ก็จึงไม่ควรนิ่งนอนใจ ควร พยายามบำเพ็ญ อบรมฝึกฝนจิตใจตัวเอง การที่ได้อัตภาพร่างกายเป็นคนนี่แหละ มันถึงมีโอกาสได้ฝึกฝนอบรมจิตนี่ ถ้าไปเป็นร่างอย่างอื่นแล้วมันทำไม่ได้เลย อย่างที่เราเห็นกันอยู่พวกสัตว์เดรัจฉานหมดนั้น มันจะไปฝึก อบรมจิตใจของมันไม่ได้เลย เพราะว่า สัตว์เดรัจฉานนี่ มันมีรูปหยาบด้วยจิตใจมันก็หยาบ สติปัญญาอะไรก็ไม่มี พูดก็ไม่ได้ นี่ไปเป็นสัตว์สิ่งเดรัจฉานแล้วนะว่าอาภัพ เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้น การที่เราเกิดมาได้อัตภาพเป็นมนุษย์เนี่ย นับว่าเป็นลาภอันประเสริฐจริงๆเราสามารถปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ มีสติมีปัญญาพอสมควร พอที่จะรู้ว่า ของดีคืออะไร ของไม่ดีคืออะไร นี่สามารถรู้ได้ อันนี้แหละสำคัญมาก แต่ว่าบางคนนะ เป็นผู้ประมาท ปล่อยให้อวิชชาตัณหาครอบงำจิตใจ อย่างรุนแรง จนไม่สามารถจะรู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดี อันนั้นนับว่า น่าเสียดาย การที่ได้มาอาศัยอยู่ในอัตภาพ ร่างกายเป็นมนุษย์แล้วทำความดีไม่ได้ อันนี้น่าเสียดายจริงๆ เพราะฉะนั้น ผู้ใดได้ยินได้ฟัง เหตุผลของชีวิตดังกล่าวมานี้แล้ว ก็จึงสมควรตั้งอยู่ในอัปปมาทธรรม คือความไม่ประมาท เพราะว่า ผู้ใดรู้ตัวเวลาไหนแล้วทำความดี มันก็ยังได้อยู่มันก็ยังไม่สายเกินไป ไม่ใช่ว่าจะทำไม่ได้ เช่นผู้ใดตื่นตัวในเวลา อายุมากเข้ามาอย่างนี้มันก็ยังทำความดีได้อยู่ เพราะว่าจิตใจนี่ มันไม่ได้แปรผันเป็นอย่างอื่นไป คือมันก็รู้สึกความเป็นมนุษย์ของตนอยู่อย่างนั้น แล้ว ความเชื่อความเลื่อมใสว่าพระพุทธเจ้า เป็นผู้ประเสริฐในโลก พระองค์สามารถชี้หนทางออกจากทุกข์ ให้ชาวโลกทั้งหลายได้ฟัง โดยถูกต้องจริงๆนี่ไอ้ความเชื่อความ เห็นดังกล่าวมานี่ จะเป็นอยู่ในวัยเด็กวัยหนุ่มวัยสาววัยกลางคนหรือวัยแก่ นี่มันเป็นไปได้ รู้ได้ทุกคนแหละ เพราะฉะนั้นถึงว่าวัยแก่ ก็จึงได้เข้าวัดจึงได้จำศีลกัน จึงได้ปฏิบัติตาม คำสอนของพระพุทธเจ้า แม้วัยหนุ่มวัยน้อยก็ตาม ผู้ใดได้มาฟัง ประวัติความเป็นมาของพระพุทธเจ้าแล้ว ก็จะได้เกิดศรัทธาเลื่อมใส เพราะว่า ผู้ที่มีความเลื่อมใส ในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ตั้งแต่ ในวัยเด็กวัยเล็กอย่างนี้ ก็นับว่าผู้นั้นนะ แต่ชาติก่อน นั้นก็ได้เริ่มทำความดีมาแต่เป็นเด็กเป็นเล็กนู่น เริ่มมีศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา มาตั้งแต่เป็นเด็กเป็นเล็ก ก็จึง เกิดมาในชาตินี้ เมื่อได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็เกิดความเลื่อมใส รู้สึกได้ รู้ว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้ประเสริฐจริงๆเป็นผู้บริสุทธิ์หมดจดจากอาสวะกิเลสน้อยใหญ่ทั้งหลายจริงๆ พระองค์เป็นผู้พ้นทุกข์ได้จริง เรายอมรับนี่นะ เพราะว่าผู้ใดในทำกิเลสให้สิ้นไปแล้ว ผู้นั้นก็ไม่มีความทุกข์ใจเลย นะ ใจนั้นมันเป็นทุกข์อยู่เพราะกิเลสมันครอบงำต่างหาก อันเมื่อละกิเลสหมดสิ้นแล้วใจนี้ไม่มีทุกข์อะไร ไม่มีกังวลอะไร ไม่อยากได้อะไรทั้งหมดในโลกนี้ เมื่อบุคคลไม่อยากได้อะไรทั้งหมดในโลกนี้แล้ว มันจะมีทุกข์มาแต่ไหนวะนี่นั่นนะ เอาร่างกายอันนี้ก็เห็นแจ้งอยู่แล้วว่า มันไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ของเขา ไม่ใช่ตัวตนแก่นสารอะไร มันก็ประกอบขึ้นด้วยธาตุสี่ขันธ์ห้า อาศัยบุญกรรมตกแต่งธาตุทั้งสี่นี่ ให้มีรูปร่างลักษณะ ต่างๆดังที่เราเห็นกันอยู่นี่นะ แล้วดินน้ำไฟลมเหล่านี้มันจะเที่ยงมาจากไหน เราก็รู้กันอยู่ อย่างดินน้ำไฟลมภายนอกอย่างนี้นะลองดู มันไม่มีอะไรจะไปเที่ยงยั่งยืนได้เลย ยักย้ายผันแปรไปอยู่อย่างนั้น อันนี้ดินน้ำไฟลมที่มาประกอบเป็นอุป ร่างกายสังขารอันนี้ก็เหมือนกัน นั่นนะ เมื่อได้ อบรม จิตใจบำเพ็ญบุญกุศลให้มากขึ้นไปแล้ว มันก็ย่อมเกิดปัญญา สามารถรู้แจ้งในร่างกายนี้ได้ตามเป็นจริง เห็นร่างกายนี้ ด้วยปัญญาแล้วก็เกิดนิพพิทาความเบื่อหน่าย โดยเห็นว่า ตนมาอาศัยอยู่ใน สภาวะธาตุที่ไม่จีรังยั่งยืน มันก็มีแต่ความแปรผัน กระทบกระทั่งกับดวงจิตกับความรู้สึกอันนี้อยู่เสมอ แล้วจิตนี้เมื่อมันไม่ฉลาดมันก็ไม่เบื่อ มันก็ไม่หน่าย แม้จะได้รับความกระทบกระเทือนอย่างไรก็ตาม ก็มีแต่ร้องครวญครางไปมาอยู่เท่านั้นเอง แต่สำหรับจิตดวงใดที่อบรมให้เกิด สมาธิเกิดปัญญาขึ้นมาแล้ว อะไรกระทบกระทั่งมาน้อยหนึ่งมันก็รู้ว่าเป็นทุกข์ ไม่นึกว่ามันเป็นสุขสบายอะไรเลย รู้ว่าตนมาอาศัยอยู่ในของที่ไม่เที่ยง มันถึงได้เบื่อหน่าย เป็นอย่างนั้น นั่นแหละการปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี่ เริ่มทำความดีมาแต่เบื้องต้น จนมาถึงได้ฝึกฝนอบรมใจ ให้สงบให้เกิดปัญญา มามองเห็นอัตภาพร่างกายนี่ เป็นของไม่จีรังยั่งยืน มีความแปรปรวนแตกดับไป จึงเกิดนิพพิทาความเบื่อหน่ายขึ้นนี่ความมุ่งหมายนะ ต้องบำเพ็ญไปจนให้เกิดนิพพิทาความเบื่อหน่าย เมื่อเบื่อหน่ายแล้วก็ใช้ปัญญาพิจารณาปลงวางบัดนี้ ไม่ถือมั่นไว้ เมื่อเบื่อหน่ายแล้วมันยังไปถือมั่นมันอยู่มันก็พ้นไปไม่ได้ ฉะนั้นเบื่อหน่ายแล้วต้องพยายามใช้ปัญญาสอนใจให้ปล่อยให้วาง อย่าไปดีใจเสียใจกับมัน อย่างนี้ฝึกใจไปเสมอเสมอไป นั่นก็ นับว่าผู้นั้นจะได้เห็น หนทางดับทุกข์ทางจิตใจได้ด้วยตนเองเลยแบบนี้นะ ไม่ต้องถามผู้อื่นให้ลำบาก เพราะว่า เมื่อตน สอนใจของตนเข้าไป ใจมันเห็นแจ้ง ในร่างกายนี่ตามเป็นจริงด้วยอำนาจแห่งปัญญา นั่นแล้วมันก็ปลงก็วางลงเท่านั้นเองนะ ก็รู้ว่าไม่ใช่ของเรา แล้วอย่างนี้นะ รู้ว่าเราไม่มีสิทธิ์ที่จะถือมั่นไว้ อย่างนี้มันจะถือไว้ทำไมจิตอ่ะมันก็ปลงก็วางเท่านั้นเอง ส่วนมากมันไม่รู้นี่ มันไม่รู้แจ้งอย่างว่านี่ มันยังถือสิทธิ์ครอบครองร่างกายอันนี้เป็นตัวเป็นตนอยู่ ดังนั้นมันถึงได้เป็นทุกข์จิตใจนี่นะ ให้พากันตั้งอกตั้งใจ ใช้ปัญญาสอนใจของตนไป ให้ปล่อยให้วาง ขันธ์ทั้งห้านี่ลง เริ่มต้นตั้งแต่เว้นจากกรรมอันชั่ว ทั้งหลายนั่นแหละมาโดยลำดับ จนมาถึงได้พิจารณา ร่างกายสังขาร ให้เห็นตามสภาพความเป็นจริงแล้วเกิดนิพพิทาความเบื่อหน่าย นี่นับว่าเป็นทาง แห่งความบริสุทธิ์หมดจด ของดวงจิตโดยแท้จริง ดังแสดงมาขอยุติลงเพียงเท่านี้